ฉันมีความสุขจังเลย ฉันมีความสุขจังเลย เมื่อเห็นลมพัดกิ่งไม้ไหวไปมา ดอกเฟื่องฟ้าสีชมพูนอกหน้าต่าง พลิ้วไปมาเมื่อต้องลม ฉันมีความสุขจังเลย นกกาเหว่าเกาะอยู่บนยอดไม้ ร้องว่าวว่าวตอนเช้าทุกวัน ฉันมีความสุขจังเลย บางวันฝนจะตก เสียงน้ำฝนตกเปาะแปะบนหลังคาบ้าน พื้นดินชุ่มฉ่ำและมีกลิ่นไอดินระเหย หอมจังเลย ใบไม้เปียกแฉะส่ายก้านไปมา เหมือนขอบคุณเทวดาที่ให้น้ำอีกครั้ง ฉันมีความสุขจังเลย ได้เดินเท้าเปล่า เหยียบทราย เหยียบดิน เหยียบหญ้า พื้นดินมั่นคงแข็งแรง ข้างทางมีพุ่มไม้หนาแน่น ใบไม้แต่ละใบก็ไม่เหมือนกัน ลายในใบไม้เป็นแฉกๆ สวยจัง ฉันมีความสุขจังเลย ดอกเล็บมือนางข้างรั้วออกเต็มต้น มีหนอนที่แม่บอกให้เรียกว่าบุ้งคลานอยู่เต็ม และเล็มกินใบเล็บมือนางที่มันคิดว่าอร่อยที่สุด ฉันมีความสุขจังเลย ได้กินอาหารและผลไม้อร่อยๆ แม่บอกว่าไข่มีประโยชน์และอร่อยด้วย ฉันได้กินไข่ทุกวัน วันนี้ไข่ต้ม พรุ่งนี้ไข่ดาว อีกวันไข่เจียว บางทีไข่ตุ๋น ฉันมีความสุขจังเลย ได้เล่นกับเพื่อนๆ ได้กระโดด ได้วิ่งเขย่ง ได้ห้อยโหนกับเพื่อน บางทีบางคนร้องไห้เพราะหกล้ม เราต้องไปช่วยปลอบเขา วันนี้ได้รองเท้าคู่ใหม่ คู่เก่าเล็กไปเสียแล้ว เท้าเราโตขึ้นทุกวัน ทำไมมันโตขึ้นได้นะ ฉันมีความสุขจังเลย ได้กอดแม่ กอดพ่อ กอดคนที่เรารัก เวลาแม่กอด พ่อกอด คนที่เรารักกอดเรา เรารู้สึกอบอุ่น รู้สึกสบายใจ เวลาเรากอดเขา เราก็สบายใจเหมือนกัน เวลาเรากอดหมอน กอดผ้าห่ม กอดตุ๊กตา กอดของเล่น เราก็ชอบเหมือนกันนะ กอดแม่ กอดพ่อ สบายที่สุด ฉันมีความสุขจังเลย